ก็มาที่เรื่องคดีชุมนุมที่หน้าสนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมืองนะคะ ก็คงจำกันได้นะคะ ในวันนี้นะคะท่านพลเอกปฐมพงษ์เกษรสุขอดีตประธานที่ปรึกษากองบัญชาการกองทัพไทย แล้วก็นางสาวศิริลักษณ์ผ่องโชคหรือว่าจอยพร้อมกับพวกสิบคนก็ได้เดินทางไปเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อนำตัวไปรายงานตัวต่อพนักงานอัยการในคดีร่วมกับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยชุมนุมที่หน้าสนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะภายหลังจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีความเห็นในคดีแล้วก็มีการส่งสำนวนคดีดังกล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือในคดีนี้อีกกว่า แปดสิบ คนนั้นก็ขอเลื่อนการขอพบพนักงานสอบสวนเนื่องจากว่าผู้ต้องหาบางส่วนก็ได้ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการเพราะเห็นว่าการตั้งข้อกล่าวหาของพนักงานสอบสวนเกินความจริงแล้วก็มีพยานหลักฐานที่ไม่ชัดเจนในชั้นพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ
ด้านค่ะด้านนายนิติธรล้ำเหลือนะคะทนายความของกลุ่มพันธมิตรก็บอกว่าผู้ต้องหาที่เหลือกว่าหนึ่งร้อยคนในคดีนี้เนี่ยนะคะก็จะเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรายงานตัวต่ออัยการในวันที่สิบพฤษภาคมในเวลา
ส่วนค่ะ
เก้านาฬิกา ส่วนผู้ต้องหาที่รายงานตัวในวันนี้จะยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่ออัยการเพื่อโต้แย้งการทำสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนอีกด้วยค่ะไปฟังเสียงของคุณนิติธรล้ำเหลือค่ะ
อัยการเมื่อได้รับสำนวนและรับตัวผู้ต้องหาจากพนักงานสอบสวนแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีช่วงระยะเวลาในการพิจารณาสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนว่าดำเนินการมาชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ในขณะเดียวกันผู้ต้องหาที่ร้องขอความเป็นธรรมนั้นเนี่ยพนักงานอัยการก็ต้องพิจารณา ประเด็นที่มีการร้องขอความเป็นธรรมเพื่อพิจารณาสั่งการต่อไปครับ
อัยการจะสั่งก่อนไหมคะ หรือว่าต้องรอชุดวันที่สิบมาสั่งพร้อมกัน
อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของพนักงานอัยการนะครับแต่ผู้ต้องหาที่มาวันนี้ก็จะยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
ร้องด้วย
ครับ
จะยื่นวันนี้ใช่ไหมคะ
ยื่นวันนี้ครับ
ร้องขอความเป็นธรรมในประเด็นไหนบ้างคะ
ประเด็นเกี่ยวกับการสอบสวนการตั้งข้อกล่าวหาแล้วก็ประเด็นเรื่องพยานหลักฐานนะครับรวมไปถึงประเด็นที่ขอให้สอบพยานบุคคลแต่พนักงานสอบสวนไม่ได้สอบ ครับ กับหลักฐานบางอย่างที่ขอจากพนักงานสอบสวนที่แสดง ที่นำมาประกอบพฤติการแห่งคดีเช่นแผ่น วี ซี ดี นะครับคำถอดเทปอย่างเงี้ยพนักงานสอบสวนไม่ได้ให้ครับ
ค่ะก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของทนายความพันธมิตรนะคะ